สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้ว่างๆ เดี๋ยวจะพา ทุกคนไปเที่ยวกันดีกว่านะคะต่อต่ออยู่แถวแถวนครปฐมศาลายานะคะ search มาเลย cafe ใกล้ศาลายา ก็ขึ้นมาเยอะมากๆเลย เดี๋ยวจะพยายามตามๆเก็บให้หมดนะคะ ไปกันเลย
เข้ามานั่งอยู่ในร้านแล้วนะคะทุกคน ต่อต่อมาที่ cafe After the Rain จ้า จะมาทานข้าวด้วยนะคะ แล้วก็เอาบรรยากาศด้วยแล้วตอนนี้ก็เข้ามานั่งในร้านนะคะ เลือกเมนูก่อนอันดับแรก อันนี้เป็นหน้าตาเมนูของเขาน่ารักมากๆเลย หน้าเหมือนต่อต่อมาก เหมือน เหมือนก็คือเหมือนแหละ เมนูเขาจะมีเป็นพวก ขนมหวาน กาแฟชา แล้วก็จะมีของคาวนะคะเป็นเมนูข้าวนะคะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็น recommend นะคะต่อต่อสั่งมาก๋วยเตี๋ยวอัญชันหมูย่าง นี่ ก็จะประมาณนี้เลย อันนี้การกับข้าวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโซนของหวาน ก็จะประมาณนี้ ก็จะเป็นกาแฟนะคะ เครื่องดื่มพวกสมูทตี้อะไรพวกนี้นะคะ นี่เป็น cafe ไปจ้า เดี๋ยวรอเมนูอาหารกันนะคะ ไปดูรอบๆร้านกันก่อนเนาะ นี่กาแฟมาก่อนเลยอาหารมาเร็วมากนะคะตอตอเดินไปถ่ายรูปแป๊บเดียวเองอเมริกาโน่ no sugar สดชื่นสดชื่นมากๆนะคะ ของคนอื่นมักจะน่าทานเสมอนะคะสมูทตี้ สดชื่นสดชื่น <laughs> สั่งของหวานของคาวมาพร้อมกันนะคะ อันนี้เป็นอะไรนะลาบเห็ด น้ำตกเห็ด น้ำตกจานใหญ่มากทุกคน จานใหญ่อะไรอ่ะ อันนี้เป็นอะไรเหรอ กินของหวานก่อนนะ <laughs> ต้องกินของหวานก่อนนะ เพราะว่าไม่งั้นของหวานจะละลาย ละลายหมดแล้ว อร่อย อร่อย แล้วเขารำคาญพัดลมแหละ มันคืออะไร
จิ้มแจ่ว
อืม อร่อย ทุกคนต่อตอนแนะนำอร่อยมาก อร่อยมาก อะไรนะ <laughs> ไม่รู้อะไร ก๋วยเตี๋ยว อัญชัน เส้นเล็ก หมูย่าง ก๋วยเตี๋ยวอัญชันเส้นเล็กหมูย่าง อร่อยมาก เส้นเล็กมีความนุ่มๆหนึบๆนะคะ แล้วก็ ตัว น้ำจิ้มเขาอะค่ะ อร่อย feel แบบ เมนูคือเหมือนแบบมาก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ใช่ค่ะ เขาทำมาเป็นแบบ เป็นแบบเส้นเล็กม้วนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นหมูย่างมาให้ น่าจะเป็นในส่วนของ สันคอคอหมูย่างนะคะ แล้วก็เป็นน้ำจิ้มอะ feel น้ำจิ้มแจ่วอะทุกคน แต่ว่าคือแบบพอเอามากินรวมกันแล้วคือมันดีมากๆเลยอะ คือแบบโอ้ I love ต่อต่อ love มาก นะคะทุกคนเนี่ยปึ๊บหมูชิ้นใหญ่ๆรบกวนราดน้ำให้หน่อยฮะ เนี่ยดูสิ อร่อย อิ่มแล้วนะคะทุกคนดมมาก แต่ก็ยังสวยอยู่แหละ <laughs> โดยรวมเลยนะคะ มีโซนที่นั่งหลากหลายโซนเลย แล้วก็เป็นบรรยากาศที่ถ้ามาเช้า อย่างที่บอกถ้ามาเช้า หรือว่ามาช่วงเย็นอาจจะไม่ได้ร้อนมากนะคะ เพราะว่าต่อต่อนั่งโซนด้านนอกนะคะ ติดติดกับอ่าแม่น้ำนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกพายเรือไม่เป็นนะคะ ก็เลยไม่ได้พายนะคะ เดี๋ยวอาจจะแบบว่าเอ่อถ้ามีเพื่อนๆมาแล้วแบบเพื่อนๆพายเป็นอาจจะชวนมาร้านนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ บรรยากาศรอบๆก็คือดีที่แบบมันเป็นป่าๆเนาะ ตอนนี้ต่อต่ออยู่แบบหน้าห้องน้ำนะคะ เขาก็จะมีที่นั่งเล่นนะคะ ที่ให้เด็กเล่นมีม้าหมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ดี ดีแต่ร้อน พูดร้อนประมาณสามล้านรอบ สำหรับวันนี้นะคะสำหรับ After the Rain อาหารอร่อย อร่อยจริงๆนะคะ เมนูที่ต่อสั่งมาก็คือเป็นเมนูแนะนำเมนูแนะนำก็คือเป็นเมนูที่แบบว่า ต่อต่อ love นะคะ love หมูย่างคืออร่อยน้ำจิ้มก็อร่อย กาแฟอร่อยนะคะแต่อาจจะแบบไม่ได้เข้มมากเหมือนที่เราต่อกินทุกวันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราต่อหน่อยนะคะ หรือว่าใครอะค่ะอยากให้เราต่อไป cafe ไหนย่านศาลายาพุทธมณฑลสายหนึ่งสองสามสี่ห้าหรือนครปฐมในเมืองอะไรเงี้ย บอกต่อต่อมาได้นะ เดี๋ยวเราต่อจะไปนำไปให้นะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันก็แกะรีวิวเขาเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย